คลิปนี้เราจะมาดู เราจะมาดูการมัดปมไอ้นี่ โดยไม่ใช้เคเบิลไทกันนะครับ อันดับแรกเราต้องถอดอันนี้ออกก่อน อ่ะตอนนี้ผมถอดน็อตออกไปแล้ว อ่ะเราก็จับอันนี้ไว้แน่นๆนะ อย่าให้หลุด นี่นะ แล้วก็เอียงหัวกะโหลกลงมา แล้วก็ดูบูทด้วยว่าบูทสึกหรือเปล่า ถ้าบูทสึกเราก็ต้องเปลี่ยนบูท แต่อาอันนี้บูทไม่สึก เราก็ไม่จำเป็นที่เราจะต้องเปลี่ยนบูทด้วยนะ นี่นะ ดูด้วยนะ ระวังสายเส้นเล็กๆขาดนะจ๊ะ อันนี้ เราก็เอาไม้ล่าลองไว้ก่อน นี่ เราจะลองไม้ล่าตรงไหนล่ะตรงเนี้ย อันนี้ นี่นะครับ เราต้องเอาไม้ล่าลอง ลองไม้ล่าก่อนเราถึงจะเอาหัวสายเนี่ยลงไปได้นะ นี่นะ เราถึงจะเอาหัวสายเนี่ยลงไปได้ เห็นเปล่า หัวสายจะได้ลงไปแบบนี้ได้ แล้วเราก็มัด นี่ แล้วเราก็จะมัด มัดปมมันไว้ เราก็จะมัด มัดหาลวดหาอะไรมามัดนะครับ ผมขออนุญาตมัดแป๊บหนึ่ง มาดูกัน อ่านะ นี่นะครับ เราจะต้องมัดแบบนี้ แล้วก็เอาลวดอันนี้ ตอนทุกท่านต้องใช้เป็นเคเบิลไทนะครับ แต่ผมไม่มี ผมเลยต้องใช้เป็นลวดแบบนี้ อันนี้นะ เราก็มัดไปแบบนี้ อันนี้เลยนี่ เราก็มัดไปให้มันแน่นกึ๊บ นี่ครับ เราก็มัดไป มัดให้แน่น แต่แนะนำว่าต้องใช้เคเบิลไทนะครับ อย่าใช้ลวดอย่างผมนะครับ นี่ครับ ต้องใช้เคเบิลไทเท่านั้น อันนี้เป็นแค่ชั่วคราวนะครับ เลยใช้ได้ อันนี้ครับ แต่จะใช้ลวดอันนี้มัด นะครับ เราต้องตัดลวด ตัด แล้วก็ตัดสายไฟ เท่าขนาดที่เราจะต้องการ แล้วก็สายไฟเนี้ย ดึง ดึงเปลือกสายไฟออก ดึงแท็บเนี่ย ดึงเปลือกสายไฟให้หลุด แล้วเราก็เอาลวดเนี่ยยัดเข้าไป ยัด เนี่ยยัดเข้าไปนี่ ยัดในขนาดที่เราต้องการ แล้วก็จะตัด นี่นะ พอตัดปุ๊บ เราก็สอดเข้าไป สอดเข้าไปอย่างนี้ นี่ นี่นะ พอเราสอดเข้าไปปุ๊บ เราก็มัดเลย ก็ทำการมัด แบบนี้ครับ ไม่เปลือง ใช้ได้อีกยาวนานเลย ตอนนี้ไม่ต้องกลัวขาด ไม่ต้องกลัวเป็นอะไรเลย ทนกว่าเคเบิลไทร้อยเท่า นี่ครับ ตอนนี้ไม่ต้องกลัวหัวสายขาดแล้วครับ เราทำอีกด้านนึงก็ได้ เราทำแทนด้านนี้ หัวสายนี้ขอแค่ เราตัดหัวสายทำเป็นฉนวนรองไม่ให้ลวดแตะกับลวดทองแดงเฉยๆนะครับ อ่า นี่นะ ถ้าคลิปไม่ชัดไม่อะไรขออภัยด้วยครับ นี่ นี่นะ เราก็มัดเลย มัดลงอย่างนี้เลย นี่นะ เรามัดเลยนี่ มัด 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 มัดอย่างนี้เลยนี่ เราก็มัด เราก็พับไป อย่างนี้นี่ หัวสายนี่ครับ ไม่ขาดแล้วครับ ไม่ขาดไม่หลุดแล้วครับ ดึงได้เลย
ม่อนเอ้ยปิดพัดลมด้วยสิลูก
ตอนนี้เราก็ไม่ต้องกลัวแล้วว่ามันจะขาดหรือจะหลุดหรืออะไร
ม่อนปิดพัดลมด้วยสิลูก
แป๊บหนึ่ง เราก็ไม่ต้องกลัวแล้วที่มันจะขาดหรือมันจะหลุดนะครับ ตอนนี้เราก็ประกอบหัวกะโหลกใส่ได้สบายเลยอย่างนี้ อ่ะ ก็สายไฟสอดเข้าหัวกะโหลก ขันน็อตใช้งานได้นะครับ